ทำเอาแฟนๆส่งกำลังใจไม่ขาดสายนะคะ เมื่อเห็นภาพร็อกเกอร์รุ่นใหญ่เสกโลโซ นอนป่วย admit อยู่โรงพยาบาล โดยสาเหตุของการป่วยครั้งนี้นะคะทางด้านภรรยาค่ะคุณกานต์ได้ออกมาเปิดเผยว่า เป็นเพราะตนเองให้สามีรับงานคอนเสิร์ตเยอะจนพักผ่อนน้อย กานต์ วิภากรค่ะภรรยาสุดที่รักของตำนานร็อกเกอร์เสกโลโซ ได้โพสต์ข้อความสุดห่วงสามี ผ่านทางด้านเพจเสกโลโซนะคะ โดยระบุว่า จนได้การ admit ครั้งแรกของพี่เสกโลโซ การขอโทษที่รับงานเยอะเกินไป เธอควรพักผ่อนบ้าง ช่วงนี้พี่เสกวูบบ่อยมาก หามส่งโรงพยาบาลกลางดึก ขอโทษนะคะ ต่อไปคงจะสแกนงานคอนเสิร์ต คงไม่รับเยอะแล้วค่ะ และคุณกานต์นะคะก็ยังได้ออกมาอัปเดตอาการของพี่เสกด้วยนะคะ บอกว่าไม่เคยนอนโรงพยาบาลนะคะ ก็เพิ่งจะหลับไป และทางด้านคุณกานต์นะคะ ก็ให้ฉีดยานอนหลับให้ แต่ทางโรงพยาบาลให้เป็นยากินแทนนะคะ เพราะไม่อยากให้มียานอนหลับอะไรพวกนี้มาก เขาไม่เคยแอดมิด แกก็คงรู้สึกอ่อนแอมั้ง ขอกำลังใจให้พี่เสกโลโซกันเยอะๆนะคะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ